ครับพบกับโอ๋วิทยาฟาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็สั่งท่อรถไถมาใหม่นะครับ จากป๋าแทนคุณครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ ลดให้พร้อมค่าส่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูครับช่างฤทธิ์ วันนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างฤทธิ์เหมือนเดิมครับ ตอนแรกสั่งปลายเดิมนะครับ แต่แกแถมให้นะครับ เป็นปลายไดนะครับ ขอบคุณเจ๊มากนะครับ เราจะใส่คันนั้นนะครับ L สามสี่ นะครับ ช่างฤทธิ์บอกว่า ท่อที่มีท่อพักแบบนี้นะครับ ดีนะครับทำให้รถลูกสูบไม่หลวม มันจะจริงไหมครับ มันจะดีกว่าท่อไอ เดิน เดินแบบไม่มีที่พัก เดี๋ยวผมจะจะลองดูครับ สีแดงแจ๋วเลยนะครับ เขาจะแถมอะไรมาให้บ้างครับเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันนะครับ นี่กำลังแกะลุ้นกันนะครับ แพ็คมาดีมากนะครับ โอ้ มีสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยครับ เดี๋ยวใครที่สนใจเดี๋ยวผม จะให้ดูเบอร์นะครับ ชุดนี้ราคา มันสามพันกว่าครับ แต่เจ๊เขาลดให้นะครับ เป็นปลายได ก็แค่สามพันบาทพร้อมส่งนะครับ ชุดนี้ โอ้ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวฝาก กดเข้าไปฟังเสียงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างฤทธิ์จะติดตั้งแล้วนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม